วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองเป็นประธานเชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงเรียนวัดราชบพิธจำนวน สองพันสี่สิบเก้า คนเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้นักเรียนคณะครูและเจ้าหน้าที่ได้รับประทานอาหารที่ดีมีคุณค่าตามหลักโภชนาการส่งผลให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีแข็งแรงและมีสุขภาพจิตที่ดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจที่สำคัญในการดูแลให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารแก่เด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสรวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในโรงเรียนและสถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โรงเรียนวัดราชบพิธตั้งขึ้นปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เดิมตั้งอยู่ในบริเวณเขตพุทธาวาสวัดราชบพิธต่อมาเมื่อครูและผู้เรียนมากขึ้นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณวาสนมหาเถระองค์อุปถัมภ์โรงเรียนขณะนั้นมีพระประสงค์จะขยับขยายให้กว้างขึ้นจึงทรงขอที่ดินราชพัสดุบริเวณสวนเจ้าเชษฐ์ถนนสนามชัยก่อสร้างเป็นโรงเรียนวัดราชบพิธแห่งใหม่ โรงเรียนวัดราชบพิธเป็นโรงเรียนรัฐบาลชายล้วนระดับมัธยมคำว่าราชบพิธหมายถึงกษัตริย์ทรงสถาปนาขึ้นอันเป็นนามพระราชทานของวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด คนครูและบุคลากร หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน